สวัสดีค่ะ ทักทายจากสาวสุรินทร์ค่ะ วันนี้สาวสุรินทร์ก็จะพามาดู ฟาร์มไก่นะคะ ดูข้างหลังหนูเองค่ะ ฟาร์มไก่ค่ะ คือสาวสุรินทร์ก็ เดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มา เห็นฟาร์มค่ะ เห็นฟาร์มไก่ ก็ไม่ใหญ่มากค่ะ ถนน นี่ค่ะ เนาะ อ๋อบอร์ดมันอยู่ตรงไหนนู้นบอร์ดอยู่ตรงโน้นค่ะ เขาจะมีป้ายไว้แบบขายเวลาไหนเวลาไหนนะคะ นะ นี่คือฟาร์มไก่นะคะ ที่เราแบบเปิดขาย ตรงนี้เลยค่ะไม่มีเวลาบอกนะคะมี 10:30 5:30นะคะ อยู่ที่เมืองสาวสุรินทร์อยู่ค่ะ ไก่เลี้ยงเองค่ะ ฟาร์มไก่นะคะ และตรงนี้คือ ไก่นะคะนั่นบ้านของไก่ค่ะเล็กๆนะคะ มีทั้งไก่และมีทั้งห่าน เขาเรียกห่านหรือเปล่านะคะไม่รู้เหมือนกันนะคะ น่าจะห่านนะคะ2ตัว3ตัวค่ะ อันนี้เป็นไก่พันธุ์หรือเปล่าคะสาวสุรินทร์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เห็นแล้วก็มาถ่ายนะคะ นี่ฟาร์มอันนี้บ้านของไก่นะคะ เป็นรถค่ะนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ใกล้ๆนะคะดูค่ะ เป็นรถสำหรับไก่ไว้แบบ เขาเรียกอะไรนะไว้ฟักไข่ค่ะ มี2หลังนะคะ บนตรงนู้นอีกนะคะเนี่ยค่ะ ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะนี่ บ้านไก่นะคะบ้านไก่ นะคะ ติดกับทางด่วนเลยนะคะ เลี้ยงไว้นะคะ นี่ เอ็กเอ็กเอ็ก ฮัลโหล นะคะ ไก่พันธุ์ค่ะตัวใหญ่มากเลยค่ะ นะคะ อันนี้เป็นห่านหรือเป็นเป็ดก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะห่านเนาะ ตัวใหญ่มากเลยดูสิมันออกมาจากข้างนอกเนี่ยเธอเข้าไม่ได้ใช่ไหม ดู เธอเข้าไม่ได้ค่ะเธอออกมาแล้วเธอเข้าไม่ได้ Come here ห่าน เรียกคนว่าเขา Come here <laughs> มานี่เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง นะคะ เขาก็เลี้ยงแบบปล่อยกินหญ้ากินอะไรตามธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็มาให้อาหารนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ที่สาวสุรินทร์มาเดินออกกำลังกายค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านของสาวสุรินทร์อยู่นะคะ อันนี้คือเขาอีก2ลูกนะคะ ข้ามเขาค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็หนาวนะคะ หนาวมาก อันนี้คือต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลโดนความหนาวไปนางก็จะเฉา โอเคค่ะ